เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี โดยการนำของพระมหาเผด็จศักดิ์ สักกธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ก็ได้นำคณะพระภิกษุสามเณรเจ้าหน้าที่และสาธุชน รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งก็ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ตรงกับวันบรรลุธรรมของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปี พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตั้งอธิษฐานจิตนะคะเป็นผังสำเร็จ แผ่เมตตาเพื่อสร้างสันติภาพโลกให้เกิดขึ้น ให้ทุกคนในโลกนะคะ รอดพ้นปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ รวมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่วัด เอ่อ ที่ศูนย์นะคะ อุทัยแสง ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ สาธุค่ะ